นกอีหยังอีพ้ออีแม่ป๊าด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  ยืนเรียงแถวหน้ากระดานอยู่หน้าคันแทนา ป๊าด นึกว่ารูปปั้นนก โตอ้วนใหญ่เลยค่ะ ไม่เคยเห็นอยู่แถวนี้มาก่อนนะ อวบอ้วนมาก แสดงว่าที่ อ่า นาทุ่งนี้อุดมสมบูรณ์ บ่ว่าปลาเล็กปลาน้อยหรือมีหอยแท้แท้ เพราะสองสามปีที่แล้วนายายต่ายก็มีหอยเชอรี่มากมาย ก็ได้นกพวกนี้แหละ ไป กิน <laughs> พวกหอยมันกัดต้นข้าวได้รับความเสียหายนะคะ ต้องได้ปลูกแซม หรือไทบ้านเอิ้นว่าสามข้าวใหม่เลยค่ะ ยายต่ายปีนั้น หลายคักหอย สามข้าวภาษาอีสานเราแปลว่า ปลูกเพื่อ อ่า ซ่อมแซมในส่วนที่ต้นข้าวได้รับความเสียหายหรือตายนะคะ อันนี้ได้รับความเสียหายเพราะนกเชอรี่ <laughs> โอ้ เพราะหอยเชอรี่ นกพวกนี้ก็มีประโยชน์คือกันเด้อค่ะ กินหอยเชอรี่ กินปลาในนา กินปลาเล็กปลาน้อยในนาข้าว ยายต่ายแล้วก็หนีไปเลย
นกจริงแล้วล่ะมันขยับอยู่น่ะ
นกจริง อุ๊ยสวยจังเลยอะ
ขยับ มันขยับอยู่ นั่นน่ะเห็นไหมมันขยับอยู่ตรงนู้น
เห็นครับ
ขยับ
อืม
เป็นหัวเลย
มันมาหากินปลา
มาอยู่
เอาเอาน่ะน่ะ
โอ้โฮ เยอะมากเลย มันทำไมมาตรงนี้ล่ะ มันหนีจากนาเรามาตรงนี้เหรอ แต่ก่อนนาเรานะโดน ดูเพลินตาเลยค่ะ สวยงามมากๆ ยืนเรียงแถว โอ้ คือประกวดนางงามนกเลย <laughs> งามคักเนาะดน สวยมากเลย ยายเพิ่งเคยเห็นนี่แหละดน ได้ชมนกชมไม้เวลาเดินทางแล้ว บ่ตาหรือยายก็จะเล่าเรื่องเล่าสู่หลานฟังประจำค่ะ
เรื่องเล่า ตอน ตอนนั้นตาตัวเล็กกว่าหนูอีกตาอยู่ปหนึ่งอีกตอนนั้นไปนอนนา
ตาเริ่มเล่าแล้ว
นอนนาอยู่กับ พ่อกับแม่ กับปู่ปู่ย่านั่นแหละ
หนูรัดเข็มขัดเลยลูก
ตาบ่อยายโฮมนั่นแหละ
หนูนั่งรัดเข็มขัดดีๆนะลูก
พอดีตอนเช้า ตอนเช้าตา ปวดท้อง ปวดท้องเสร็จแล้วก็ อยู่ที่นามันไม่มีส้วมเหมือนสมัยนี้นะ มันต้องไป ที่ป่าลักษณะนี้ต้องไป ขี้ที่ป่า
อุ๊ย
มันไม่มีส้วม อยู่ตามที่นาเหมือนกับ สมัยนี้แล้วก็ไป
เริ่มจากปากน้อยตกปากใหญ่
หลังจากนั้นก็ ตาไปตอนนั้นประมาณตีตีสี่ตีห้า ตีสี่จะตีห้านี่มันยังมืดอยู่นะช่วงนั้น มืด ตาก็เลยไปนั่งใกล้ต้นไม้ ต้นไม้นี่ อืมไม่ใหญ่มากหรอกประมาณนี้แหละ เขาเรียกต้นน้ำเกลี้ยง ต้นน้ำเกลี้ยงนี่ไปใกล้ไม่ได้นะมันจะเป็น เป็นแผล มันจะเป็นผื่นคันเสร็จแล้วก็เป็นเปื่อย
คน น้ำเหลืองไม่ดี
มันไม่รู้ว่ามีสารอะไร ต้องนั่งห่าง จากต้นไม้ประมาณ วาสองวานี่แหละมันถึงไม่มันถึงไม่โดนกัด เขาเรียกต้นน้ำเกลี้ยงมันกัด ถ้าโดนกัดนี่ตัวจะพุพอง เกือบทั้งตัวเลยนะ กว่าจะหายเป็นสิบวันเนาะ ตากำลังนั่งถ่ายอยู่ นั่งถ่ายทุกอยู่ปรากฏว่า มองมองหน้ามองหลังเพราะว่านั่งคนเดียว มองไปข้างต้นไม้ เห็นเป็นตัวดำๆยืนอยู่ เป็นใส่ชฎานะ ใส่ชฎาเป็นหัวแหลมชฎาคล้ายๆกับ ที่เขาแสดง
นางลำ
ละครนะแต่เป็นลักษณะเป็น
เออระวัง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 
เท่าที่ดูออกว่าเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
ว้าว
เป็นผู้ชายยืนอยู่ข้างๆไม่ขาวมัน
หน้าขาวไหม
หุ่นมันจะดำไปหมดเลยแต่ว่าดูออกว่าเป็นชฎา
ว้าว
พอตาเห็นแค่นั้นล่ะ ตาไม่ถ่ายต่อแล้วลุกวิ่งเลยถ่ายยังไม่เสร็จเลย
ตาเขาตั้งด่านแล้วตา ตาเขาตั้งด่านหรือเปล่า
ลุกวิ่งร้อง เข้าบ้านเข้าเข้าเถียงนา หาปู่กับย่า ปู่กับย่าต้อง พามาดูพอพามาดูแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็สว่างพอดี ต่อจากนั้น วันหลังเขาเรียก มา ช้อนเอาขวัญ
ส่อนขวัญเอิ้นเอาขวัญขวัญออกจากร่าง
เรียกขวัญ แก๊สโซฮอล์เก้า
ถึงที่เติมน้ำมันแล้วพักแป๊บ